อะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวเชื่อว่าพระที่หนึ่งมัน
ของทุกพระองค์ อืม
คือไม่น่าจะมีแบบในมันอยู่ที่ใจอ่ะ
อยู่ที่ใจแล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่หนึ่งของเราจะเป็นที่หนึ่งของเอ่อคือมันมันเทียบได้ยาก
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ในที่หนึ่งในดวงใจเราแต่เราจะเน้นความดูง่ายความสวยในระดับหนึ่ง
ใช่ เราได้ครอบครองมาก็จะมีความสุขเวลาเราเราได้เห็นเนาะ
ใช่ครับ ครับ
เวลาพระแต่ละองค์พี่หมอได้มาเนี่ยพี่หมอรู้สึกแบบเอ่อดีใจไหมครับจริงๆดีใจมาก
ใช่ดีใจแล้วได้มาด้วยความตั้งใจแล้วบางทีเราไม่ใช่เป็นคนปล่อยพระอะไรเงี้ยคือถ้าถ้าแบบไม่ได้เพื่อนสนิทกันหรือว่าที่เขาศรัทธาเราหรือว่าเชื่อมั่นเราเราก็ไม่ได้อะไรก็เก็บเราไว้เรื่อย
ๆอืม อืม ครับ อ่า ก็คือง่ายๆว่าระหว่างทางพี่หมอเก็บมาเนี่ยแบ่งออกน้อยมาก
ๆน้อยมาก
ยกเว้นแบบให้เพื่อนฝูงหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็ว่ากันไปโอ้โห
น้อยมาก ใช่ครับ คือไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ สุดยอดครับเพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าชอบจริงๆเก็บด้วยใจรัก
นี่เป็นแรงศรัทธามากๆเพราะว่าอย่างพี่หมอบอกเนี่ยคือเราก็ไม่รู้เนาะสวยเราสวยเขาสวยใครจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าสวยในรูปแบบที่เราชอบนั่นคือเราก็จัดได้แต่ก็มีวิธีการเช็คมีวิธีการตรวจสอบในสไตล์ของพี่หมอที่บอกไปแล้วพี่หมอเก็บพระหลายๆองค์มาไม่ได้หมายถึงว่าเก็บมาแค่วันสองวันแล้วก็บอกว่าฉันอยากได้นี้แล้วก็จะได้วันนี้ ซึ่งมันเป็นโอกาสที่ โอกาสพลาดมันจะเยอะกว่าแต่พี่หมอใช้เวลาในการบ่มพระในแต่ละรุ่นแต่ละองค์ที่ศรัทธามาเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ สามสิบปีก็ถือว่าเก็บมาเนี่ยผมไม่ต้องพูดถึงราคาเพราะว่าใน day one ที่พี่หมอเก็บกับวันนี้ที่ราคาขึ้นไปเนี่ยมันเห็นความต่างชัดเจนมากๆ